กู
อ่าเยนีเลนลิน
อะไรปะ
เอาเลย
มันพร้อมแล้วไปเลย
ไม่มีคนบอกเริ่มเหรอ
เตรียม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 
เฮ้ย
อ๊ะกูแตก หยอก
ยัง
แป๊บนึง
กันก่อนระวังนะ อยู่หินกับใครวะเนี่ยกูเฮ้ยไม่ใส่หัวอ๋อหัวกากไปเลย
เจ็บหนึ่งเจ็บเหลืองเจ็บ
มันเล่นใจเย็นแล้ว
ตัวยิงพี่จางฟรีอ่ะ
มันไม่ออกมาแล้วเอ้ยออกมา
เฮ้ยกูโดน
พี่ฟิว
มึงเงียบมึงเงียบไม่เอาบอกจุดไม่ต้องบอกจุดไม่ต้องบอกจุด
ฟิลกูขอโทษเพื่อน
ลงนะ น่าจะลงนะน่าจะลงนะฟิว
กูคิดว่าพวกมันในฟิล
มึงยิงกูเหรอ
เออ
เอาดีๆพ่อมึงตายสัตว์
เออ
เฮ้ยไอ้จอร์จเจ็บไอ้จอร์จเจ็บ
กูยิวได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยมันยิงเพื่อนยิงกันเองน่ะ
ไอ้จอก็เจ็บไอ้เหี้ยจอตายหรือเปล่าวะกูไม่รู้นะ
เจ็บน่าจะเจ็บหนึ่งน่าจะเจ็บอีกหนึ่ง
ไอ้จอร์จโดนยิงหนึ่งแล้วอ่ะ
กูยิงมันไปไม่รู้มันตายหรือเปล่านะเพราะจอไม่บ้าว่ะ
น่าค่าความเร็วก็ไม่ขึ้นด้วยเนาะ
ไอ้จอน่าจะตายนะไม่รู้ว่ะ
ให้กูวิ่งดันปะเนี่ยหรือว่าจะเอาอีกกูวิ่งเข้าห้องน้ำนะงั้นอ่ะ
ต้องแบ่งกันเข้าอ่ะ
ไอ้ตังไอ้ตังฮิวเนียนปะ
เฮ้ยเหี้ยมันที่ห้องน้ำกับกู เฮ้ยครูมันที่มันจะออกมายิงกูนะ
แตกหนึ่ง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 บนหลังคาแตกเม็ดเดียวเลย
สวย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 
ตังขึ้นซ้ายไอ้ตังเข้าซ้ายอะกูตังเข้าซ้ายอะกู
เฮ้ยมันวิ่งออกอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บซ้ายเจ็บ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายตาย
แตกหนึ่งสายแตก
ตังวิ่งตังวิ่งโถมซ้าย
สายแตกสามสายแตกสาม แตกสี่
ตาย
สวย
ใครบอกกูไม่เก็บเอาติดหลังคาไอ้สัตว์
เฮ้ย
อุ้ยกูแตก
ตายตาย